ถือเป็นครอบครัวที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะสำหรับครอบครัวของนักแสดงตลกชื่อ เท่งเถิดเทิง ที่มักจะออกมาทำคลิปสนุกสนุกลง ยูทูบ ให้แฟนคลับได้รับอยู่เสมอ แต่ล่าสุดพลอย มงกุฎเพชรพงษ์สุวรรณลูกสาวคนเล็กของเท่งเถิดเทิง ก็ได้ออกมาตั้งกล้องทำคลิปแกล้งพี่ชายอย่างโหงวเฮ้งอัครพงษ์ศักดิ์ว่าเจ้าตัวนั้นได้ตั้งท้อง แต่ไม่กล้าบอกคุณพ่องานนี้ทำเอาพี่ชายคนโตเครียดหนัก โดยในคลิปวิดีโอ พลอย ได้นัดพี่ชายออกมาทานข้าว ซึ่งมีการพูดคุยกับพี่ชายโดยมีท่าที่อึกอัก พร้อมเปิดปากถามพี่ชายถึงเรื่องหลานชาย อ้ำอึ้งจนสุดท้ายพี่ชายก็เอ่ยถามเรื่องราวทั้งหมด โดยพลอยก็ได้บอกพี่ชายพร้อมกับท่าทีจริงจังว่าตัดสินยากมากตนเองกลัวมาร้องไห้มา สองถึงสาม วันติดสำหรับเรื่องนี้ แรกก็คิดว่าจะบอกใครก่อนแต่ทางด้านโหวงเฮ้งก็พูดแทรกขึ้นมาว่าท้องเหรอส่วนพลอยก็ทำหน้าเศร้าเหมือนจะร้องไห้และเน้นย้ำกับพี่ชายว่าอย่าเพิ่งบอกพ่อ แต่โหงวเฮ้งกลับไม่เชื่อแต่ทางพลอยก็ได้หยิบที่ตรวจขึ้นให้ดูจากนั้นสีหน้าพี่ชายก็คร่ำเครียดทันทีพร้อมบอกว่าแล้วจะทำไงน้องพลอยมันเหนื่อยมากเลยนะหนูยังเรียนไม่จบด้วยถ้าพี่เฮงมีตอนดื้อๆนะโดนแม่ด่าโดนพ่อว่าแล้วแต่นี่คนละอย่างไงพี่เฮงมีพี่เฮงเรียนจบทำงานหาตังค์ได้แล้วแต่หนูทำงานหาเงินได้จริงแต่ยังเลี้ยงคนคนหนึ่งไม่ได้แน่นอนอันนี้พูดจริงๆจากใจหนูยังเงินไม่พอเลยแล้วหนูจะเลี้ยงคนคนหนึ่งได้ไงแฟนรู้หรือยังให้พี่เฮงไปคุยกับแฟนแล้วให้แฟนไปคุยกับพ่อแม่แฟนแล้วให้พ่อแม่แฟนมาคุยกับพ่อแม่เราไหมไปโรงพยาบาลก่อนไปให้ชัวร์กลัวแม่รู้แต่ยังไงจะช้าจะเร็วเขาก็ต้องรู้แต่เขาไม่มีทางบอกให้หนูทำแท้งแน่นอนสุดท้ายพีคเกินเพราะสาวพลอยกลับหลุดขำเอาให้พี่ชายรู้ทันทีว่าโดนน้องสาวแกล้งพร้อมเผยว่าตกใจจะไปบอกพ่อแม่ยังไง เราอยากให้เขาเรียนจบก่อนเพราะเราเลี้ยงลูกแล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยเลยอยากให้เรียนจบก่อน